นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มาคนเดียว คุณครูมีเพื่อนที่น่ารักของเราจะมา ทำกิจกรรมบางอย่างให้เด็กๆได้ดู อยากดูไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากดู ถ้าอยากดูเราปรบมือให้กำลังใจเพื่อนหน่อยค่ะ เยี่ยมเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรักถนอมสุขหรือเรียกผมว่าน้องสุดเสร็จก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบวริษาเนยคำค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องที่ชมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาเตชะสุขเสริฐชื่อเล่นชื่อน้องไอริสค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องเทียนไขดูดน้ำกันนะครับ
เด็กๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเทียนมันจะดูดน้ำได้อย่างไร นั่นดิ เราเองก็สงสัยปกติเห็นเขาใช้หลอดดูดน้ำกัน
ไม่ต้องสงสัยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูเอง
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ อุปกรณ์ในการทดลองคือ หนึ่ง จานก้นลึก สอง แก้วใส สาม เทียนไข สี่ ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็ก อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ เพราะว่ามันอันตราย ห้า น้ำ หก สีผสมอาหาร
เมื่อรู้จักอุปกรณ์กันแล้ว เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกผสมสีกับน้ำเปล่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตอนที่สองจุดไฟตั้งเทียนไว้ที่จุดกึ่งกลาง ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองจับเตรียมไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันอันตราย สาม สังเกตปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
จากการทดลองพบว่าเมื่อนำแก้วมาครอบเทียนที่กำลังลุกสว่างปรากฏว่า สักครู่หนึ่งแสงเทียนจะค่อยๆหรี่และดับในที่สุด น้ำที่อยู่ในแก้วจะมีระดับน้ำที่สูงขึ้น
ใครจะช่วยอธิบายได้นะว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาญลมนาวริวานอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสามครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ จากการทดลองเทียนไขดูดน้ำนั้นเป็นเพราะแรงดันอากาศที่อยู่ภายนอกภายนอกแก้วมีมากกว่าภายในแก้ว แรงดันอากาศภายในแก้วจึงลดลง เนื่องจากอากาศส่วนหนึ่งภายในแก้วถูกใช้ในการเผาไหม้ของเทียนไข ทำให้ปริมาณอากาศภายในแก้วลดลง ดังนั้นแรงดันอากาศภายในแก้วจึงลดลงด้วย อากาศส่วนที่ถูกใช้ในการเผาไหม้ของเทียนไข ก็คือก๊าซออกซิเจนที่พวกเราใช้ในการหายใจนั่นเอง ออกซิเจนเป็นก๊าซสำคัญที่ทำให้ไฟติดได้ ดังนั้นเมื่อมีอัคคีภัยเกิดขึ้น การที่จะดับเพลิงได้นั้น วิธีการหนึ่งจะต้องกำจัดออกซิเจนในบริเวณที่เกิดเหตุโดยการฉีดน้ำหรือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยสรุปให้พวกเราฟัง วันนี้การทดลองของเราสนุกไหมคะ สนุกค่ะ
พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย